สิ่งที่คุณเคยทำนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณงามความดีหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะสิ่งนั้นกำลังจะกลับมาตอบแทนคุณแล้วค่ะสำหรับใครที่ผ่านมาเจอนะคะนี่อาจจะเป็นคลิปและคำทำนายของคุณก็ได้เดี๋ยวไม่พี่ไพ่นะคะทำนายกันดูซิว่าสิ่งที่คุณเคยทำมาเนี่ยกำลังจะกลับมาตอบแทนคุณในด้านไหนนะคะ ไพ่บอกว่าคุณกำลังจะหลุดพ้นจากสถานการณ์แย่ๆจากสถานการณ์ร้ายๆแล้วนะคะปัญหาที่คุณเผชิญอยู่นะคะณตอนนี้คุณกำลังจะหลุดพ้นจากมันแล้วนะคะต่อไปเนี้ยชีวิตของคุณจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแทนที่นะคะดูเหมือนว่าชีวิตกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะคุณกำลังจะได้รับโอกาสที่ดีจากใครบางคนนะคะที่หยิบยื่นโอกาสนั้นมาให้คุณนะคะชีวิตของคุณกำลังจะมีความสุขมากขึ้นนะคะกำลังจะได้กลับมาแบบยิ้มแย้มกลับมาสดใสกลับมามีความร่าเริงอีกครั้งนะคะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่คุณเคยทำมานะคะไม่ว่าจะเป็นคุณงามความดีหรืออะไรก็แล้วแต่กำลังจะตอบแทนให้ชีวิตของคุณมีความสุขมากขึ้นนะคะอะไรที่คุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้มันกลับกลายเป็นว่ามันเป็นไปได้สำหรับคุณต่อไปนี้ชีวิตของคุณจะพบเจอแต่ความสุขและความเจริญในชีวิตนะคะดูเหมือนว่าชีวิตของคุณนะคะมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้นมากๆนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินมีแนวโน้มที่คุณจะมีชีวิตที่สุขสบายมากขึ้นได้อยู่บนกองเงินกองทองนะคะโชคลาภนะคะหรือว่าการเงินเนี่ยอาจจะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณมากขึ้นการเงินคล่องตัวนะคะมีกินมีใช้ไม่ขาดมือต้องบอกว่าคุณงามความดีที่คุณเคยทำเนี่ยกำลังจะหนุนนำชีวิตของคุณให้ไปพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะโอกาสดีๆนะคะความโชคดีต่างๆหรือแม้กระทั่งปาฏิหาริย์ก็จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณเช่นเดียวกันอะไรที่คุณเคยคาดหวัง คุณก็จะสมหวังก็มีแนวโน้มที่ทุกอย่างมันจะเป็นไปได้ตามที่คุณคิดนะคะดูเหมือนว่าคุณจะกลับมามีความสุขมากขึ้นชีวิตของคุณ จะกลับมามีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะดูเหมือนว่าทุกอย่างมันกำลังจะเข้าข้างคุณนะคะทุกอย่างมันจะเป็นไปตามที่คุณคิดนะคะคุณเตรียมตัวรอรับข่าวดีรอรับความโชคดีได้เลยนะคะคุณงามความดีที่คุณเคยทำกำลังจะกลับมาตอบแทนคุณให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีความมั่นคงขึ้นมีความสุขมากขึ้นนะคะมีแนวโน้มที่คุณจะได้เจอรักแท้ด้วยนะคะรักแท้รักที่คู่ควรกับคุณเพราะฉะนั้นนะคะใครที่ กำลังแบบ อยากมีแฟนหรือว่าอยากสละโสดนะคะหรือว่ากำลังรอคอยใครบางคนอยู่มีแนวโน้มที่คนคนนั้นจะเข้ามาในชีวิตของคุณในเร็วๆนี้คนคนนั้นอาจจะเป็นรักแท้ของคุณก็ได้นะคะนี่ก็คือคลิปและคำทำนายจากพี่ไพ่นะคะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่คุณเคยทำมาคุณงามความดีทั้งหลายนะคะสิ่งนั้นกำลังจะตอบแทนคุณให้ชีวิตของคุณมีความมั่นคงมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นมีชีวิตที่ดีมีชีวิตที่สุขสบายมากขึ้นกำลังจะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของคุณด้วยนะคะบางคนมีเกณฑ์การเริ่มต้นงานใหม่และเป็นงานที่ดีเป็นงานที่คู่ควรกับคุณทำแล้วมีโอกาสก้าวหน้ามีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะนี่ก็คือคลิปและคำทำนายจากพี่ไพ่ก็จงน้อมรับเอาแต่สิ่งดีๆกลับไปส่วนคนไหนนะคะที่มีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถทักเข้ามาจองคิวหรือว่าทักเข้ามาสอบถามค่าครูกับแม่หมอได้เลยนะถ้าเรามีวาสนาต่อกันก็ขอให้ได้ดูดวงด้วยกันก็แล้วกันนะคะแล้วเจอกันใหม่นะในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ